พระชเวซีกร เจดีย์ทองแห่งพุกาม พระชเวซีกร Pagoda ตั้งอยู่ที่เมืองพุกาม ประเทศพม่า เป็นหนึ่งในเจดีย์ทองที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของพม่า และเป็นต้นแบบเจดีย์พม่าในยุคต่อมา ตำนานเล่าว่า พระชเวซีกร เริ่มสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโนรธามังช่อ ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากลังกา แต่ก่อสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ต่อมาพระเจ้าจันสิทธา ผู้ครองราชย์ต่อจากนั้น ได้สืบต่อจนสำเร็จในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด องค์เจดีย์มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆังสีทองอร่าม ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมที่มีระเบียงล้อมรอบ ตัวเจดีย์ใหญ่ส่องแสงทองสว่างไสว ท่ามกลางทะเลเจดีย์นับพันของเมืองพุกาม ทำให้พระชเวซีกรถูกยกย่องว่าเป็นมณีแห่งพุกาม สิ่งที่โดดเด่นคือ ตำนานพระมหาอัฏฐธาตุเล่าว่าภายในพระชเวซีกร มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระเขี้ยวและพระกระดูก ทำให้ชาวพม่าและชาวต่างประเทศหลั่งไหลมาสักการะอย่างไม่ขาดสาย ทุกปีจะมีงานนมัสการใหญ่ในเดือนตะโท ประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม มีการแห่ช้างจำลอง แสงไฟโคม และงานบุญใหญ่ที่สะท้อนศรัทธาของผู้คนทั้งแผ่นดินพม่า คติธรรมที่แฝงอยู่ในพระชเวซีกรคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่เพียงในความยิ่งใหญ่ของเจดีย์แต่ในแรงศรัทธาที่ผู้คนร่วมกันรักษา พระชเวซีกรจึงเป็นทั้งสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองของพุกาม และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพม่าจวบจนปัจจุบัน